วันนี้บีจะพาทุกคนไปบุกร้านหมูกรอบชื่อดังในย่านโฮมทาวน์ที่สำคัญร้านนี้มีประวัติยาวนานถึง ห้าสิบแปด ปี บอกเลยว่าอร่อยสมคำล่ำลือแน่นอน ถ้าอยากรู้ว่ามีวิธีการทำยังไงต้องติดตามต่อนะคะ Believe QB
ร้านนี้นะคะเขามี history ห้าสิบแปด ปีแล้วนะคะเขาเป็น third generation แล้วนะคะอันนี้เป็นธุรกิจครอบครัวค่ะ使用大力一点。
大力一点啊！
这样来打是因为要做什么？
给它的皮松哦，松脆哦。
给它皮松脆。
嗯，好，我们现在就把这些肉的部分，因为上面的火会比较大，所以要遮住它了。
哦，这样拿去烤过一层。
嗯，现在就是我们直接要烤了，因为我刚才已经是烤一轮了。
这是第二轮。
啊，这个烤一轮是给它的皮上色了，啊，它就有这样子效果。嗯，
嗯，现在是这个颜色，看等下变成什么颜色？
嗯，等一下我还要
要烤多久？
要烤啊，差不多七十多到八十分钟。
七十到八十分钟。
所以我等下就给你拍一下这个，然后可能，然后我们要等，要等一下。
哦。
如果整个过程的话，都差不多再多一个四十分钟。
嗯，这这个又是茶什么？
这是涂那个盐，
涂盐。
嗯，涂盐哦，
嗯， Believe อันนี้เป็นเกลือนะคะ
那它就有咸咸的味道啊。
还有咸咸的味道。
嗯。
นี่เลยค่ะวางเกลือนะคะ ก่อนเข้าไปย่าง
我们刚才也这个是本来本来是要准备这个，
แต่ว่าจะห้ามวางเยอะๆไม่งั้นจะแข็งไปนะคะ เดี๋ยวนี้เข้าอบแล้วค่ะ
我要推进去了。
要放进烧炉啊。
多少分钟啦？刚才说我忘记了。
这个要看大小哎，我这个应该会烧七十五吧，
这只很大只哦，
อันนี้เจ็ดสิบห้านาทีนะคะ
这个蛮大只。
แล้วแต่ไซส์นะคะ
这很大只啊。
มี history ห้าสิบแปด ปีแล้วนะคะ เมื่อก่อนใช้เต้าอบนี้มาอบนะคะ
这个就是五十多年了。
ใช้ charcoal แล้วก็มีไฟแล้วก็อบ
嗯。
ไม่ใช่อบอะย่างค่ะ โทษทีนะคะ ภาษาไทยไม่ก็ดีก็เลยมันกุกกุกกักกักหน่อย เพราะว่าตักไม่ได้มาค่ะ ไม่มีใครช่วยเลย อืม แต่ห้าปีก่อนที่แล้วเขาเลิกใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนวิธีแล้วใช้อันนี้แทนค่ะ
以前我们就要从这边挂，然后用那个绳子
ลา
这边拉拉拉拉拉，然后除了平时很累的工作，就是还要很出力的拉，然后还要这边，然后这边
会会练出 muscle 哎。
不会啊，
<laughs>
练马是要在 gym room 练。OK，差不多了，你在那边，但是很热哦。
好。
我开啊。
เห็นไหมคะ ว้าว สวยขึ้นเยอะเลย นี่เลยนะคะ เวลาเขาย่างถึงแม้ว่าใช้เต้าอบอย่างนี้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องยืนตรงนี้มันดูตลอดเวลาเลยค่ะ อันนี้ก็ต้องดูฝีมือนะคะ เวลาเขาดูหนังเขานี่นี่นุ่มๆเขาจะรู้ว่าต้องการ adjust อุณหภูมิแค่ไหนเสร็จแล้วค่ะ ว้าวร้อนร้อน
这做大字哦。
Yummy.
ยังไม่กินยัมมี่เหรอ 还没有吃就ยัมมี่
太太兴奋了。
嗅到很香就ยัมมี่อ่ะ มันหอมมากเลยนะ ถึงแม้เราจะใส่หน้ากากอยู่ แต่ว่ายังยังได้กลิ่นนะคะเจ็ดสิบห้านาทีเพื่อกินหมูชิ้นนี้
还要切哦。
เฮ้ยเข้ามาแล้วลูก Tell Coco which part you want. The rib?
I want a whole pork.
You want the whole pork?
小高的你来，来，
You hurry.
烧啊烧啊
烧啊！
烧烧烧！
Oh.
Thank you.
Thank you.
Thank you, Coco. โอ้หลุดนะ ดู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 โชว์ก่อนสิ ไอ้ไม่โชว์กินก่อนไม่โชว์ไม่โชว์
好吃吗？
哎呦！
ทุกคนดู ติ๊งติ๊งควันนะคะเอาแล้วค่ะกรอบฮะอืม
各位啊，有些人会嫌太咸了。
อร่อยเวลาได้กินก็
宝贝，好吃吗？宝贝？
吃吗？好吃到讲不出话来。
包住完了啊！包住完了啊！
Believe 你，Believe，妈咪要拿起来拍，不是要跟你抢字。
Crispy。
นี่ crispy นี่นี่ this piece believe believe ไม่ทันนะเราก็วางเข้าปาก
好吃吗？
ร้านชื่อว่าเฮงกีนะคะขึ้นชื่ออยู่ที่โฮมทาวน์เอลซี่นะคะบอกดิกสันอยู่ที่ลูกกุดนะคะเขามีขายที่ตลาดลูกกุดค่ะ
地油。
นี่เขาจะแพ็คให้เราเพราะว่าเราจะย้ายโลไปตลาดแล้วนะคะ Believe 我们要去另外一个地方吃，
哎呀！哎呀！
你不用紧张。
拿这个全部给你。
เขาห่วงมาก
拿。
เนี่ยดูสิ
来我，
เด็กคนนี้
来，
你看他，你看他吧，你看他，怕人家吃，
有有我讲啊，哎，抱住啊！
你看他抱住走，Believe กลับมา
哎，
Believe
抱住走啊！
เห็นไหมคะเด็กคนนี้กว่าคนอื่นกินรีบหิ้วไปเลยค่ะ อร่อยไหมคะ Believe
They have a seatbelt.
It's not hot.
He's wearing a seatbelt.
Wearing a seatbelt. 把你看他，他跟 seatbelt 绑在一起。นี่เขาไปตลาดแล้วนะคะรถเขาเราจะตามไป
เราก็ไปตลาดด้วยเหรอ
来嘛，
เราจะตามไปค่ะ
嗯，袂长，阁爱去卖遐嘛。哦，伊本就袂青。
เพราะเราจะซื้อเพิ่มนะคะ อันนี้คือชื่อของเขา นะคะ Henky Roaster Pork เขาเพิ่งมาคุณก็มาต่อคิวแล้วนะคะ รีบต่อคุณก็สาย
一样的，后面那个是整皮裤的哦，整皮裤就差不多三四十块了。
还有一包在是。
你你买先，哎，小心那边有那个，等一下大单车上。
你们你们看，你问这个泰国小妹妹就知道，
啊，
她手上这包就是这个。
很好吃，它包住。
他在排队
你还要吗？
买排骨，
You want more？
呀，我
排队买排骨。คิวไปเลยแล้วนะคะ
我可以，我可以要尝尝那个排骨，可以吗？
可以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 ，对啊，对对。
มาเล่นมาฝั่งนี้ก่อน
啊啊，
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
啊，
这里这里。
你找一点
难咬，还有要切比较好。
我包了。
还要啊。
Believe Q B。